สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีครีมมาแนะนำสาวๆนะคะที่อยากจะมีผิวหน้าขาวใสนะคะ นี่เรามีตัวช่วยค่ะตัวนี้ค่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำที่มีผ้าคีริ้วไหมเนี่ยโบ
สไบนางนะคะตัวนี้นะคะ ตอนแรกนะคะผสมประกอบด้วยนี่
มึงทำน้ำหก
มันไม่ได้หกหรอก
sunscreen cream นะคะแล้วก็ night cream แต่ว่าเซตนี้นะคะฟรีค่ะเซรั่ม brightening นะคะตัวนี้ค่ะจะช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสมากๆ
ระวังระวัง
แล้วก็
ไป
ช่วยจุดด่างดำรอยสิวอะไรเงี้ยจางลงด้วยค่ะ ตัวแรกนะคะนี่ brightening night cream นะคะ ตัวนี้ทากลางคืนค่ะ เนื้อครีมซึมง่ายค่ะทาง่ายมากๆเลย
เธอต้องอย่างนี้ก่อนเธอต้องรีดทุกอย่างไปเลยแล้วเธอค่อยไปลบอีกตอนหลัง
กลิ่นหอมค่ะทาง่ายแล้วก็ผิวหน้าเนียนขาวใสขึ้นมากๆเลย ตัวนี้นะ
แต่รูดให้มันเรียบอ่ะ
ครีมทากลางคืนค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ค่ะเป็น sunscreen cream ค่ะ
เอาอันนี้เธอตัดใช่ปะ
ทาตอนกลางวันนะคะ นี่ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เลยกันแดดด้วย แล้วก็บำรุงให้ผิวขาวใสด้วยนี่
ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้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 
เนื้อจะเป็นสีนี้นะคะ ทาแล้วหน้าขาวเนียนมากๆ นี่2ตัวค่ะ ไม่หมดแค่นี้นะคะ นี่
ทีนี้ก็ต้องอย่างเงี้ย
เซตนี้พิเศษค่ะ นี่ฟรีเซรั่มปรับสภาพผิวตัวนี้ค่ะ
มันไม่มีถุงมือว่ะ นี่มันต้อง
ตัวนี้ค่ะทาก่อนลงทุกตัวเลยค่ะ เป็นตัวแรกค่ะ ทาตัวนี้ก่อน
จะเอาอะไรมามืออะ
แล้วก็ แต้มพวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นวดวนๆนะคะผิวหน้าจะขาวใสขึ้นมากๆเลย
ลองดี
เซตนี้เซตเดียวหน้าขาวใสแน่นอนเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะแนะนำให้หามาซื้อใช้กันค่ะ
เดี๋ยวตรงปลายผมเอามาวางแบบนี้เนาะแล้วก็ขยี้มัน